ทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้แล้ว
มึงก็ลองทายดูสิ ว่ากูคือใคร
หนังตะลุง Hot News วันนี้นะฮะเป็นวันที่หลายๆคนนะฮะน่าจะรอคอยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในประเทศไทยแน่นอนอยู่แล้วแหละเพราะว่าเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ครับเป็นภาพยนตร์2สัญชาตินะฮะคือภาพยนตร์ไทยครับแต่ว่าเป็นการร่วมกันสร้างระหว่างไทยและเกาหลีนั่นเองครับผมกับภาพยนตร์ที่ชื่อว่าร่างทรงครับ ภาพยนตร์เรื่องร่างทรงนะฮะเป็นภาพยนตร์ที่ได้เข้าฉายที่ประเทศเกาหลีเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาฮะมีการร่วมกันสร้างระหว่างประเทศไทยกับเกาหลีนี่แหละคนไทยที่สร้างก็จะเป็นผู้กำกับครับคือคุณโต้งบรรจงปิสันธนกุลครับเป็นผู้กำกับในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับแล้วก็ผู้ที่รับหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์ก็คือคุณนาฮงจินนะฮะอยู่ที่เกาหลีครับผมสองคนนี้ร่วมกันทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมานั่นก็คือโปรเจกต์ที่ชื่อว่าร่างทรงครับเป็นเรื่องราวของตัวละครที่ชื่อว่ามิงครับเป็นเด็กสาวรุ่นใหม่ครับที่ไม่ได้เชื่อเรื่องผีสางอะไรเลยนะฮะแต่ว่าครอบครัวของตัวเองเนี่ยเป็นครอบครัวที่เป็นร่างทรงครับแล้วบังเอิญนะฮะตัวของบรรพบุรุษเนี่ยกลับเป็นวิญญาณแล้วกันต้องบอกว่าเป็นวิญญาณที่ชอบมิงมากครับกลับกลายเป็นว่ามิงเนี่ยเป็นคนที่มีสัมผัสทางวิญญาณที่สูงมากแล้วก็ด้วยความที่ตัวเองมีสัมผัสทางวิญญาณที่สูงแบบนี้ครับทำให้ตัวของมิงเนี่ยเป็นร่างทรงที่มีประสิทธิภาพมากนั่นเองครับพอเป็นร่างทรงที่มีประสิทธิภาพมากทำให้วิญญาณไม่ว่าจะเป็นวิญญาณอะไรก็ตามนะไม่ว่าจะเป็นวิญญาณอะไรก็ตามที่อยู่รอบๆตัวมิงครับคิดที่จะเข้ามาครอบงำร่างของมิงครับเพื่อที่จะใช้ในการทำกิจกรรมอะไรบางอย่างนั่นเองทางครอบครัวของมิงจึงต้องหาวิธีการในการที่จะขับไล่วิญญาณร้ายตนนี้ออกไปจากร่างของมิงนั่นเองนี่คือเรื่องย่อสั้นๆจากตัวอย่างที่ผมได้ดูมานะฮะสองตัวอย่างที่ปล่อยออกมาที่น่าจับตามองน่ากลัวเลยก็คือภาพไอ้ภาพกล้องวงจรปิดเขียวๆอ่ะไอ้ภาพเขียวๆแล้วมันทิ้งเป็น dead air ตัวอย่างทิ้งเป็น dead air เอาไว้ครับแล้วก็มีหน้าหนึ่งโผล่ออกมาจากในเงามืดอู้หูผมดูตอนนั้นครับผมบอกได้เลยว่าขนลุกซู่ออกมาเลยนะฮะแล้วก็ภาพนี้ครับเป็นภาพที่มิงครับโดนวิญญาณร้ายนะฮะเหมือนเป็นวิญญาณร้ายเข้าสิงอยู่บอกได้เลยว่าน้องนักแสดงเนี่ยหน้าตาน่าจะเข้าถึงอารมณ์มากๆเลยนะฮะเป็นการที่ทำตัวเองให้ดูเหมือนกับว่ามีวิญญาณร้ายสิงอยู่นั่นเองครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องร่างทรงนะฮะได้คว้ารางวัลใหญ่จากเทศกาลหนังปูชอนแฟนตาสติกครับหลังจากเปิดตัวเป็นอันดับหนึ่งของประเทศเกาหลีใต้ครับในภาพยนตร์เรื่องร่างทรงครับได้เข้าชิงรางวัลนะฮะในเทศกาลหนังปูชอนแฟนตาสติกครับแล้วก็ทำการเข้าชิงรางวัลแล้วก็คว้ารางวัลนี้ไปครับผม ซึ่งมันยิ่งใหญ่มากๆครับสำหรับตัวของผู้กำกับอย่างโต้งบรรจงเองครับโดยคุณโต้งบรรจงเนี่ยได้มีการพูดถึงรางวัลนี้เอาไว้ว่าผมเนี่ยรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับรางวัลนี้ครับมันยิ่งใหญ่มากๆสำหรับตัวผมเลยนะฮะภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่น่าจะเหนื่อยยากที่สุดในชีวิตของผมนี่แหละการที่ภาพยนตร์ได้รับการตอบรับที่ดีมีกระแสตอบรับที่ดีก็เป็นกำลังใจให้กับคนทำงานทุกคนครับผมก็ต้องขอขอบคุณทีมงานทุกคนนะฮะทั้งที่ประเทศไทยแล้วก็ทั้งทีมถ่ายทำทีมนักแสดงทุกๆคนที่ทุ่มเทอย่างหนักนะครับขอบคุณทุกคนจาก GDH Showbox Northern Cross และจอกว้างฟิล์มด้วยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโปรดิวเซอร์ของผมครับคุณนาฮงจินที่คอย support ผมตลอดเวลาแล้วก็เชื่อมั่นในตัวผมมากๆครับที่สำคัญเลยคุณนาฮงจินจะคอยบอกกับผมตลอดเวลาว่าให้กล้าหาญแล้วก็ไปให้สุดทางครับวันนี้ครับภาพยนตร์เดินทางมาถึงตรงนี้แล้วผมก็ต้องขอขอบคุณคุณนาฮงจินมากๆเลยครับก็หวังว่าชาวเกาหลีใต้จะให้การตอบรับภาพยนตร์เรื่องนี้ดียิ่งขึ้นไปนะฮะฝากแฟนๆชาวไทยรอติดตามชมผลงานเรื่องนี้เร็วๆนี้ครับผมสำหรับภาพยนตร์เรื่องร่างทรงนะฮะเป็นภาพยนตร์ที่เข้าฉายแล้วนะฮะตอนนี้เรียกว่าแซงหน้าแชมป์เก่าอย่าง Black Widow เลยนะฮะจากสัปดาห์1สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยแซงหน้าภาพยนตร์จากจักรวาลของ MCU อย่าง Black Widow ของจักรวาล Marvel ไปได้อย่างสวยงามแล้วก็ทำยอดขายตั๋วเนี่ยได้ในวันแรกรวมถึง 1.29 แสนใบนะฮะรวมรายได้มากกว่า 1.1 ล้านเหรียญสหรัฐเลยครับยังไงก็ต้องคอยติดตามกันให้ดีๆนะฮะในเดือนนี้เป็นกำหนดการที่จะฉายในประเทศเกาหลีครับในเดือนหน้าครับเดือนสิงหาคมนะฮะมีกำหนดการที่จะฉายภาพยนตร์เรื่องร่างทรงในประเทศไทยใครเป็นแฟนๆหนังสยองขวัญผมบอกได้เลยว่าภาพยนตร์เรื่องร่างทรงเรื่องนี้ไม่ควรพลาดครับ
ช่วงนี้มีได้ยินเสียงใครมาเรียกมั่งหรือเปล่า แล้วมีเผลอไปตอบรับบ้างไหม
ฮะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง IlexanderChannel